สวัสดีครับวันนี้พรานดอยจะพาไปหาปลาอีกแล้วนะครับ กับอาวุธคู่กาย
เจ๊กมาดูมาถ่ายเล่นกัน
เป็นการยิงปลานะครับไปแทงปลา พรานดอยกำลังฝน
จื๊บจื๊บจื๊บ
แหลม
เจ๋งเป้ง เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวเจอกันที่น้ำ วันนี้มีคูโบต้านาอุดมมาด้วยนะครับ ไม่รู้จะหมานไม่หมาน
ถ้าประมาณกับแกนคนเนี้ย คนไทยเพราะนั่นไปสามคนยังหมานเนาะ
ตอนนี้ก็ได้มาถึง อ่างเก็บน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หอยปังครับหอยปัง
คูโบต้าก็ได้ทำการเก็บหอย แล้วก็จะปิกบ้านแล้วนะครับนะ <laughs> พอแล้วเอานี่มังงี้พอแล้ว
ได้ครับพอได้กินได้อยู่ได้กินอยู่ครับหอยนะครับ
นี่ก็เหลือของเฮาตีจะไปนะครับ มาแล้วนะครับเรานายพรานก็ได้ลงมาแล้ว
การตกปลาครับช่วงนี้ ตุ้ยเอาถังเนาะ
ตอนนี้ก็ลงมาครบกันหมดทุกคนแล้วเนาะโคตรสบายไงองตีนกินเหล้านี่เหีย
ใช่
กำนี้กัน
<laughs> ตอนนี้นายพรานทั้งหลายนะครับ
โอ้ไปเก็บหอยมาละ
เก็บหอยแล้วก็จะปิกบ้านแล้ว
โอเค โอ้มาล่านกัน
ดูปีจะคนแบบเบ็ดยังสดเลย
ผมอยู่กลางนะมันก็
นั่งสองคนนั่งกลางกัน
ออกเรือไปแล้วนะครับณตอนนี้
ดินน้าไปเลย ไหนบ่เงินจะโมหัวเงี้ยโมไฟเงี้ย นั่งกลางๆก็นั่งกลางๆระวังลนแต่ว่าถามอยู่กลางๆเต้เสร็จนะพอ
นั่งดีครับดิน
แล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้มันเหนือ ไป เหมือนเดิมเนาะ เดิมสูตรเดิม
กำลังเห็นก็มา
ลงไทย
ไปแล้วครับ ธรรมชาติในตอนกลางคืน
บ่ต้องกลัวนั่งตอนนี้บ่เลิกแล้ว10 กว่าเมตรนะ
ว่ายตั้งแต่น่ะอ่อนมาแล้วไอ้หูอี
ไอ้แน่งนี่ฮะ แน่งนี่วะ
เจ๊แล้ว
ถึงที่ประจันบานแล้วนะครับ
เอาออกเอาหัวออกกันลูกพี่
<laughs> เข้าปลาแล้วนี่เข้าปลาเข้าคุ้มเลย
ยังเฮว่าใครว่าใส่แน่งี้
ตอนนี้เรานายพรานก็ได้เข้าประจันบานแล้วเรียบร้อยพร้อมอาวุธคู่กายนะครับ
ดอกแรกสมานประมาณเนาะ
เอาแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยแล้ว
เขาก็บอกอยู่นะครับว่าห้ามสักไม้
โอ้ใส่ถังไหนเก็บคนเราไหนใส่ถังคนไหน ยืนกะ
มาแล้วครับ ดูครับ ถ้าพรานดอย จ้องเขม็งนะครับ ตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างจะใส นี่ คูโบต้าได้เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นที่น่าสงสัยอยู่ในน้ำ
ปรากฏว่า
ส่วนพรานดอยก็ยืยอกยือแยกนะครับ
ไปแปลงเหตุนี้อยู่ มีแก้วกับมีแก้วเนี่ยปิดตะขวางอันนี้เอามาสู้มันตัวสู้หน่อยมันตัว
นั่น เอาแล้ว พรานดอยบอกว่าปลาสตูปนะครับ มาหันสักตัวนี้ ก็
แค่กัวแหละตีสามก็เข้าบ้าน
วันหลังเขาก็นัดกันมาอีไหมหน่อยบอกจะได้จู้เมียว่ามาแตงป่าแต่เอาครัวมาละไว้บ้านมาอ้ามก่อนมาถ่ายครัวพี่ <laughs> งูกับไปซื้อเอา
แบบนี้นี่หว่า
ขาปิกกับไปซื้อกาดเอา
ไปไง
ปะต้องหน่อย
เอาแล้วนะครับ ตัวแรก
ดอกแรกลุกแล้วเร็วเร็วเงา
ไม่โดนนะครับ
มาจุ๊บดูนี่ มันจุ๊บดูหรอ
หันกอบัดนี้คนตั้งหลังได้
ผีไฟได้ปลาก่อนนะครับ <laughs> ตองปลาตองใส่ไว้อันน่ะ
มันไม่โดนหรอกตัวเล็ก บัดนี้ถ้าตกหลิมออกหนวดเข้า
นี่
เจ็ดตัวเจ็ด นี่ตัวทางไหนกินนี่
ไม้โดน
เนาะ มือขี้ตูด
ได้วะ
มา
ตื่นเนี่ย
มันทำเจ็ดเจ็ดจุดนาเจ็ดอ่ะที่ไฟดีเนี่ย
นั่น
นั่น
ไฟดีเนี่ยฮัลโหล
นี่นี่
ตาแดงปลื้มเขาเนี่ย
นี่
นี่ไหนนี่
นี่นี่นี่
แหนมหลายลำเนี่ย
เปียวเหือดึงกับเอก
หันละ
มาหันแล้ว
มันไฟมันหลายดวงลำ
นี่อะไรอยู่พันเจ็ดอีกก้อนอ่ะ
มันเกิด
ขึ้นไม่เนี่ยขึ้นเหนือนะขึ้นเหนือนะวางมือผม
กิ่งไม้มันเกิดกิ่งไม้
ได้เนี่ย
นี่นะ
ตาแดงๆคือ
ฮัลโหลเอาฮัลโหล
หัน
ฮัลโหลเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเต็งเอาขึ้นมาเต็ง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 เต็มตัวเต็มตัว
ไข่แตงมาหันเจ้าเฮ้ย หันละหันละเอาไปเหนือละ
เดี๋ยว
หาน้ำแล้ว
ไม่ทัน
โดนเนาะ
เนี่ย
มาเจ็ดมานี่มาส่งหน้าผมนี่โอ้ย
ก็มันบัดตันเนี่ยเกิดกิ่งไม้เนี่ย
เหรอ
โอ้มันก่อนละ
โอ้แตงรัดเห็นหมดเลยนะ
จ้านี่ แหลมเงามาได้นี่
อันนี้มันสุดเหลี่ยมพอดีเนี่ย
แต่ตีวีเอาเหลี่ยมยาว
เอาแต่ตึกหันแล้วมันบัดตานเจ้า
บ่ได้นะ
แหลมเงามาได้นี่เจ๊นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวนะจะได้เอาเข้าไปเอาเหลี่ยม
ดึงเลยดึงออกเลย
ไปเข้าไป
เดี๋ยวเลย
ไปเจไปหาที่อื่น <laughs> มันเอามันยากอยู่ตัวนี้
สุดมือให้ก่อนเลย
เดี๋ยวเหรอสาวยังสาวเหรอ โอ้โถ สวกำเนี่ย
ดึงเขา
เอาเดี๋ยวปนินนะปนินนี่ปนิน
ก่อยๆเข้าไป
ปนินบอก
เดี๋ยว ใจเย็น
มันเป็นไงมัน
ถอดมาได้มันรุด
คำมันอ๋อ
มันดิ
จีนมันนั่นไง จีนมันอ่อนไง โอ้โห
แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆจำได้ครับ
มาแล้ว
เจ๋งเป้ง
ลง เดี๋ยวลงมาหาไฟผมนี่มันจะหัน
เขียนถอด เมื่อกี้กับรุ่นนี่เลยเนี่ยเมื่อกี้นี่
ตบหูข้างคอให้กำ
ไปกับช้างอะไรเย็น
นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ก้อย มันถูกแหละแตงอันเหรอ
ไม่โดน
บัจับเลยแทงเงิน
ถ่าได้อยู่ถ่างามอยู่แต่ว่า
สวยแต่ไม่รวยซัก์
ผลลัพธ บ่ได้ผลลัพธ์บ่ได้
กำไกลๆกับแหลมเงานี่
สวย
กำไกลอันนี้แหลมเงากำไกลกำไกล
เอาละเอาละเอาละ เอาละ
ไม่ได้
ไปนี่
หันมันลับเห็นละ
ฮัลโหล
ปุ่นไปตั้งปีมันอะ
เหือมันติดผมเหือมันติดตรงผมอันนี้เข้าไปเลยเหือ
ไล่ไปหาพี่เอกมัน
บอกแล้วได้แป่งเดียวได้ปัดยิงเรื่องบอก
ว่า ไม่พี่ เต็ม
<laughs> ป่าตั้งในเหือเพดิน
อีกำล่ะก็มี
เหลือปิกมาก็แหลม
หายไปสิ
ได้อยู่ได้อยู่ครบอยู่ยังครบอยู่
ดีดู
ติดกิ่งไม้มอดอุปสรรคงาวันนี้ เอาของดีมา
อันนี้แหลมเงาหนาวนี่นะ
ของดีมา
เอ๊ะเลยแหลมเงาลูกต่างก็มีผมนะ
คุบตะ รับ เครื่องดื่มชูกำลังเพิ่มสมรรถภาพ
โอ้หลายนะ
กินให้มันเป็นเหมือนกินน้ำมาได้นะหน้าต้องห้ามออกนะ <laughs>
เอกกันยังจะได้เห็นตัวหัวได้เห็นแปลง
เด็กๆเด็กๆดูอยู่นะเดี๋ยวเด็กๆหลอกเลียนแบบ
ตัวละแป่งนะ
ตัวละแปลงให้เช้าตัวก็คือหมูกอยู่ในเฮือนี่
ตายเนาะเอาจิตตรงต่อ
ลำเล่นลงขั้วตัวแป้งตัวแป้งให้กำกูเขาเปิดจอมให้ปัดทอดปุ๊บกับกัน
ขึ้นหลงป่ะได้ เจนบ่ต้องเล้งเลยเจนใจความรู้สึกเอา
แน่นอน
โดนก็โดนบ่โดนก็จังมัน
ขอได้แจ้งเหรอ
ขอในแจ้งนะปล่อยไปเลยตามความรู้สึก
จะได้กระตึงไปได้มั้ง
มันอาจจะฟุกพองก็ได้อยู่มันก็อาจจะฟุกอยู่อย่าไปว่าจะอัน
ว่ามันถูกดูถูกเขียนแจ้วะ เขียนปั๊บพัฒนาฝีมือเลยเขานี่
ยากเด้อ ไปไหนแล้วจ๊ะ
ตัวน้อย
ไปน้อยแหละครับ โอ้มือโบม
อืม
เสียของหมด
เนี่ยตามความรู้สึกไอ้
นั่นแหละ
บอกเขาเลี้ยงหลอดต้องหลอดต้องไปเลี้ยงเสร็จตัวมันก็ข้ามบอกแล้วเนี่ยลองแตงคนน่ะ
ก็ใจความรู้สึกแล้วบ่มีคำว่าหลอดต้องหลอดแต่งแล้ว
มันกะ ระยะไม่ได้แต่เนี่ยมันบ่เกยแต่เนี่ย
จะเกยมาก็3 วันเนาะ
มันถูกจะได้มาใหม่มันถูก
ยำเกย
มามกำป่าแหวะเนาะ จุ๊บน้ำเล็บจุ๊บน้ำไป
ไปยันยันย้ำเฮือตั้งหัวออกเนี่ย
โบม กิ่งใหม่เนี่ยเนาะ จะเกิด
ตัวจริงไหมจะได้
โอ้โหไปแล้วแล้วก็
ข้ามหัว
ตัวเล้งหลอดปืน
หลอดไปเก้าไม่ฮักเปี้ยกัน
โดนกินเลย
ตายแล้ว
หันนี่ตัวหันนี่ตัว
เนี่ย
เข้าไปหาไป
เราเข้าไปใกล้กัน
มือไฟเหือจะได้หลายเลยมู
สุนเนี่ยสุนเนี่ยสุนเนี่ยสุนสุนบอกออกไปไหนนำสุนเนี่ยขนาดนิ่มเนี่ยนะ นี่
ท่านี่ยังคือนี่นะ
ดูก็
ปุ่นบุยไปปุ่นละ
หัวเข้าหัวเข้า ว่ามันจะร้านนี่บ่เหลือเฮ้ย
เปลี่ยนจับมุมจับนี่
โอ้ย
โดนเหรอ โอ้
เป็นไง ขึ้นไหมนี่ขึ้นไหมนี่
เนาะฮันนะวะได้ละ
ตัวอะไร ลงมาได้ไหมลงมาใส่ไฟผมตีกันโอเค
นี่ฝาแบบนี้ไง
ผู้โดยสารแอบขึ้นเรือมาแล้วครับ
โอ้ไอ้เนาะ เล้งอย่างดีเลยนะต้นกิ่งไม่สาลวด
นี่ตัวผม
เนี่ย นั่นนะตีปูผมไปเลย
ผมเข้าไปเลย
แบบนี้ละ
ตาย
เจนแต่กำไผ่
จ้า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 ถ้าจีกันนะ
โอ้โห เนี่ย
น้ำมันกินปล่อยไปปล่อยไป เราไม่ใกล้
มาจับ
เราไม่ใกล้เราไม่ใกล้
แนกวืดพุ่นนี่
ไอ้วืด ยังไม่ได้ป้าเปิ่นต้องเดียวเนี่ยมันปุ่นอ่ะเจน น่าน่าเนี่ยครับโอ้โห เราไปโยกกุ้งกี่ปุ่นเลยเนาะ
น้อยไป
สุดยอดนะ
เจนยาวกว่าได้
ยาวกว่าได้
บอกกับหันมันง่างกันเลยนะครับเลยนั่นจะคุ้มกับเนิร์ดมันแถม
เจ็บงู ทุกกันทุกกันนะ
เดี๋ยวฝั่งยันตะกะฝั่งยันตะกะ
เอาหมด
พายเข้ากับไม่พายไม่พายอยู่ที่ปีเนี่ย คนเท่าเนี่ย
เจ็บงู
กังไม่กัง
งูไหนเนี่ย
ยกพอกับหัวกะ
งูอ่ะ
ยกพอกะ
ยกมือ
อยู่ทะเลขึ้นฟังกะ
เย็น
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
งูที่ไหนครับ เจี๊ยบ
เย็นเย็น
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
อะไร
เอาเขาหมดเขาหมดเลย หมด
ไอ้ นี่ตัวเทียน
เนี่ย
ต้องแจ้งมาจุบมันคือเจ็ดแจ้งเดียว
เจนแจ้งเขากะ
มา
เจ็ดแจ้งหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
แหลมมานั่นมาได
แจ้งจะได้มัน้ไปตุบมันจะบอกเข้าหัวหรอ
เข้ากะนั่นว่ามันซื้อหูเนี่ย
ไม่ถูก ขนาดเลี้ยงค้างอย่างนี้เนี่ยปอด นะอยู่นี่อยู่ปื้นเนี่ยนี่ดำๆเห็นดำๆเหรอนี่ดำๆนี่
เอาเขาเหรอ
เอา
จ้ะตัวน้อย
เน่เน่เน่
เอาเลย
หมดสารสีเหรอ
แป้งจะได้ตึงมาจับเนี่ย
เจอจับมาแล้ว
มาอะไร
เอาละเอาละ
มาละมาละ โอ้ย นี่
ตัวน้อยกันเลย
ว่าจะสุดหุย
น้อย
เออ ชอบตัวน้อย
โดนไม่เต็ม
สองนะ
สตูป คำเขียงกะกักกับมืออย่ามาจับ
การแป้งประตูฟอปีเขาคำสามเลย
คุยนักหน่อยอันนี้
เอ้ยไอ้ขี้โม้
ได้อูได้คุยกับเปิ่นของแล้วอย่างน้อยก็
เริ่มมีเสียงเริ่มมีเสียง
อย่างน้อยก็มีเสียงเลย ดีกว่ามีอย่างเลย
เออ
ดีฮะเหรอ
เออ
นับหนึ่ง
เมาคอนเทนต์ซื่อๆ
เนี่ยของแต่ละคอนเทนต์ของแต่
ไม่พายจ่วยตัวดิ
ผมทายไปหลายเดี๋ยวปิดกองหัววันนี้หุยหง
ห้วยไปไทยโอ้
โอ้โห
เขาฟังละเฮ้ยเขาฟังละ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อีกา
เขาเนี่ย เขากว้าง
เอาจำใกล้ๆกันจำใกล้ๆกัน หนึ่งสองกดปึ๊ก
อะไรมึงมาใกล้ ปลูกมาเพ่
ที่เจอ่อนเนาะ
เดี๋ยวนี่ตัว โอ้โหเฮ้ย
แล้วมันบดเต่ากันเลยนะ
นี่ตัวนี่ตัวกำ
เนี่ยมาไม่ไฟตีได้ไงเนาะ
วันนี้หาจะบ่ยืนหรอก
นี่เจ๊นี่เจ๊นี่เจ๊นี่นี่หน่อยนี่ ว้ามันจะถูกอะไรจันโอ้มันเตะมันฟังไปหา
ใจนอนหลับนี่
บอกแหลมจุ่มน้ำจุ่มน้ำก่อน
เห็นเฮ้ย
ประจำทำละประจำทำละ
บอกคือเล้งหลอดกล้อง
ยังอย่าปั๊บปั๊บเราละยัง
เนี่ยซิดเหลือคูมันจะเป็นที่อ่ะ
แตงบ่จับเหมือนเราสองแป่งเนาะ
เออเขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่
เล็งดี
<laughs>
เนี่ยบอกกับคอตัวคอเตยอยู่ในเฮือนี่ตอนนี้
เป็นนางเอกปีนลงเรือเป็นตุ้มเป็นจ้ำเนาะ กาโมขนาด
ได้อีกแล้ว โอเค
ตัว
ดูสิสองดูดิ
นี่นะ
เดี๋ยว บหันนี่สองกะ
นี่ไง
นั่นน่ะ
มาที่แล้วนี่
เล่นหน้าน่ะนี่เนาะ
อ๋อนี่จะได้ตัวยังไงเมื่อกี้ ข้างควักเหือไปหา
นี่นะ
มันกำลังลอยมาบอกเดี๋ยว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 เนี่ยเหือไปแล้วพุ่น
นี่ ครับ
นี่ตัวนี่ตัว
ไป นี่นะ
ครับ ได้อยู่
ป่าเฮ้ย
ต่อเนื่องนะนี่ต่อเนื่องนะนี่ทำเป็นเล่นไว้นะนี่
ตรงข้ามกันกัน นี่ไปยันผักเดียวกันเนี่ย
ยังยุ่งเนาะ
ละอยู่ละ
ยุงกุ๊บ
เอ๊ะปล่อย
โอ้ก่อยก่อยก่อยเอาก่อยเอา
หากันตัวขับปาก
<laughs> จะไปกังนัก โอ้โชว์ละโชว์ละ
นี่ครับ
อ๋อถ้าดูถูกคูปตามได้ <laughs> ได้ตัวใหญ่แล้วนี่
เมื่อกี้เขาไปยันหลังเว้ยอย่าบันนั้นก็ละแหละเว้ย
เออ
สั่งละ
ถ้าคนแจ้งคนตั้งทำภาคเว้ยนะตั้มเลย
ตัวขับป่ากันนี้
อันนี้ไปกั้มภาคเดียวกันเฮีย
มันขึ้นกลางไปนี่
เอาละแจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอตรอบนี้
กลางคนหนึ่งมาอย่างใสอ่ะ ยังไม่ได้ อมลงนี่อมกระชังเลยจิ๊บนี่
ผม บนนะเด้อ
เดี๋ยว บุรีสองไฟใส่กล้อง
หลังไหนหลังไหน
หลังอมหลังอมนี่อม
ป่าหลังเนี่ย
ป่าหลังนี่ ป่าหลังอมนี่
เออโอเค
ป่าหลังอมนี่เดูเลยผมตัวนะ
โอ้
สองตัวนะใช่ผมตัวขอตัวหนึ่ง
หันละหันละ
ว่าจะมีคนมากลางคนหนึ่งเลยนี่
ได้
ใจเย็นใจเย็น ผม
ติดกระตองอยู่หน้านี่เจ๊ เห็นดิหน้านี่ ดึงให้กันดึงให้กัน
โอ้มาเพ่ละ
ผม
จงเลย
โอ้นี่ยังโอ้ โหใช้กล้องเฮ้ยหนู
ได้อยู่ นี่โทรศัพท์
เปิดขึ้นมาดิ
หมุนเลย
นี่จะได้ปะนิ้นเนาะ
อื้อหือ
คือพลาด
ผมยำออมบนเนอะความหัวคุณเนอะ
ผมเจียวหลง
เห็นไหมไปบ่ได้
โอ้
เด็กใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อน
ย ใช่งั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนไปกำนี่ของผมก่อนกัน กำไปก่อน
เป็นไงเฮีย หนึ่ง เดี๋ยว
เจนรอคำรอคำ
หน่อยนะครับ ปอกมัน
<laughs> หลายตัวเฮ้ย
ไปหาสูงอยู่คนละทั้งนี้บ่ได้
อืม
ดึงให้ไปดึงให้ก่อนดึงให้ก่อนถอนขึ้นมาเถอะ หาเอ้ยเฮียรุดเหีย
นี่ดีใจนะที่นี่ขึ้นมาปุ่น
อืม อืม โอ้
ได้
โอ้อันกะอืม
กล้าลงมาเลย
อืม
ก็เลยก็พอจะพูดไปพอจะข้างไปด้วย
เป็นไง
อยู่นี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 ่หันนี่ตัวหนึ่ง
ลงมาเลยอ้ำลงมาเลยลงมาเลย ลงพูดละ ลงมาขึ้นมาถึงล้อลงลงมาลงมาหา
ล้อมันลงอ่ะ
คุณแล้วลงมา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะขึ้นอันนี้นี่มันได้
อืม
พูดอ้ำอ้ำเองมาเอง
จ้าแตงเอาเหมือนแรงไว้
โอ้มันง่ายโอ้มันนี่มันน้ำตื้น
อืม
ก็คนละพูดไปจ้ะ มาคนละเยอะยังแต่ลงพูดพูดเนาะ
อืม
ไม่เหีย
จริงไหม
นี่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 
ก้อยเอาก้อยเอาระวังระวัง
นี่บ่ต้อง
อืม
กินขาหมด
อืม
เอาไปหมูมาโหไม่หาใช่หรอ
เนี่ยมันตังบนมาตรงนี้ เออนั่น
เนาะ
เอาลงหามาลงหามานี่
ได้เหรอ
มันลึกลงหายังน่ะเขาตักล้อมเลย ข้างเยอะหมดฟ้าเนาะ
โอ้โหบ่มีผาดเนาะนี่เนาะน้ำตื้นเนาะ แตงง่าย
เออนั่นมันจะผ่านมันเตี้ยมันจับกันอ่ะ
ไม่กินตุ๊ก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 
หวังให้แล้วก็ นี่ตัว
นี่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 โอ้โห
สองตัวสามตัวสามตัว สามตัว
เอาคนละตัว
สามตัว เจนเจน
เดี๋ยว ตีท่าเลย เสร็จแล้วหนึ่งตัว
เออลุด
อืม
นี่ฮะ
ขึ้นบนหมดขึ้นบนหมดขึ้นบนหมด
ผมมีหลองให้ผมมีหลองให้
หลอดงามเห็นอยู่ในตัว
นี่มันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาตัวหนึ่งแล้ว
ตันหอเร็วไปเร็ว
ฝีมือดีว่ะ
บัตันบัตัน
เฮ้ย
บัตันบัตัน
นี่ว่าถูกเหรอ
มันเร็วแล้วมันเร็วแล้ว เจน
ซุน ซุนบอกแล้วมันซุนอยู่
ไปไงนะ
หาเลย
นั่นเลยเล็กเข้าไป
โอ้
มือผมมันเนาะ
มันถูก โอ้ยเอ้ย
ตะ จอหันได้แต่
โอ้
เดี๋ยวเบรกได้เอาแตงจับจริง
ดูนี่
ก็ดึงกัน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  ดึงกันลงมาในตัวลงมาในตัว
น้ำไหลห้องนะ อัน
อืม
โอ้โห ถ่ายคลิปมีคนแจ้งเด็กคนเดียวนี่
อืม
พอเด้อพอเด้อพอเด้อ
เออมันถึงแล้ว
อ่ะ ก็ออกมาเลย
เป็นไง
เห็นกะ
หายเห็นหรอ
ฮะ
แตงจับหรือ
ไปนะ
แตงกับสองตาตากระแทกมัน
โอ้แม่นนัว
อืม
โอ้โหตายหรอย่ำใส่จะนี่
โอ้ยเจี๊ยบเลยครับปีนี้
โอ้ตัวไม่ตัวเงา
ได้เหรอ
โอ้ เป็นรถกีหรอผมเนาะ
อืม ผลงานนะครับตอนนี้กำลังเก็บโอ้โห เจ้าควบ ทั้งหอยทั้งปูทั้งปลา <laughs> อืม ปลานะวันนี้ ทั้งปลาทั้งหอยนะครับ
หอยปังครับหอยปัง
อืม
ได้แค่ได้แค่
ได้นี่แล้วนี่ได้แล้ว
นะ
อืม
หอยปังหอยปัง หอยปังลูกใหญ่ ถังพอดีเลยถังใหญ่ เอาเลย
เลย
เอา
แบ่งกันเรียบร้อยนะครับ
เออ
อืม